สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์สุนันทานะคะจะมามา แนะนำนะคะ อาหารนานาชาติให้กับ ทุกท่านได้รับทราบนะคะเราจะเริ่มต้นด้วยอาหารยุโรปก่อนนะคะในห้าคลิปแรกเพราะว่าเวลาที่เราไปรับประทานอาหารตามโรงแรม ระดับสามดาวขึ้นไปนะคะเราจะพบว่ามีอาหารให้เราเลือกมากมายนะคะจนกระทั่งบางครั้งเราอาจจะเลือกไม่ถูกว่าจะทานอะไรทีนี้เรามาดูก่อนว่าอาหาร มีกี่มื้อนะคะในในในตะวันตกเขาทานอะไรกันบ้างนะคะอย่างเช่นอาหารเช้านะคะหรือเราจะมีสามแบบให้เลือกจะมี Continental Breakfast American Breakfast หรือ English Breakfast นะคะหรือ Asian Breakfast แต่ละชาติก็จะกินแตกต่างกัน Continental Breakfast อันนี้เราหมายถึงประเทศในยุโรปตะวันตกซึ่ง จะเป็นฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์เยอรมัน สวิส อิตาลีนะคะทางด้านนั้น American Breakfast นี่จะทานกันที่อเมริกาแล้วก็ English Breakfast จะมีความคล้ายคลึงกับ American Breakfast นะคะ Asian Breakfast ก็แน่นอนในเอเชียนะคะที่เรารู้จักกันอยู่ทีนี้มาดูว่า เวลารับประทานอาหาร ตะวันตกเนี่ยเขาก็จะมีนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่ดื่มก่อนแน่นอนส่วนใหญ่ในโรงแรมเราจะเห็นว่าเขาตั้งเป็นบุฟเฟ่ต์เราหยิบอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าที่จริงแล้วเนี่ย มันมีลำดับของมันที่เราจะดื่มก่อนหลังนะคะ โดยปกติแล้วในการรับประทานอาหารเช้านะคะเราจะดื่ม น้ำผลไม้คั้นก่อนเลยเป็นลำดับแรกนะคะทีนี้ท่านก็เลือกได้เลยว่าท่านชอบน้ำส้มน้ำมะเขือเทศน้ำแอปเปิ้ลนะคะหรือน้ำสับปะรดแล้วแต่ว่าที่โรงแรมนั้นมีอะไรให้ท่านเลือกดื่มนะคะแต่โดยปกติที่บ้านทั่วไปก็จะมีประมาณ เอ่อเอ่อน้ำส้มหรือก็ไม่ก็น้ำแอปเปิ้ลนะคะแต่หากท่านใดไม่ชอบที่จะดื่มน้ำผลไม้เราจะดื่มอะไรเมื่อเราเริ่มต้นวิธีการรับประทานอาหารเช้าในแบบตะวันตกนะคะเราก็จะดื่มนม นะคะถ้าท่านชอบดื่มนมท่านก็สามารถเลือกนมได้ไม่ว่าจะเป็นนมสำ low fat นะคะหรือพาสเจอไรส์ธรรมดาหรือนมที่มีผสมแคลเซียมด้วยเพราะนั้นนั่นจะเป็นอันดับแรกที่เราดื่มลำดับต่อไปที่จะรับประทานก็คือผลไม้นะคะประเทศไทยเราจะส่วนใหญ่เราจะนิยมทานผลไม้เป็น ลำดับล่าสุดนะคะเหมือนกับว่าล้างปากนะคะแต่ในต่างประเทศนั้นลำดับโภชนาการของเขาไม่ใช่แบบนั้นนะคะหลังจากดื่ม หลังจากดื่มน้ำผลไม้แล้วนะคะ หรือนมแล้วเขาก็จะมาทานผลไม้ก่อนนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วก็จะไม่ได้มีให้หลากหลาย ส่วนใหญ่แล้วใน English breakfast ก็จะเป็น เกรปฟรุตนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นโรงแรมนะคะ ก็อาจจะมีให้ท่านเยอะหน่อย อันต่อไปก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะ ท่านก็จะเลือกได้ว่าท่านจะใส่ผลไม้ไปหรือจะใส่ถั่วอะไรต่างๆ ที่ท่านชื่นชอบ ลำดับต่อไปที่ท่านควรจะทานก็คือ cereals นะคะ หรือธัญพืชนั่นเองนะคะ หลังจากที่ทานผลไม้ทานโยเกิร์ตเสร็จท่านก็จะมาทาน ธัญพืช ซึ่งธัญพืชนั้นมีทั้งร้อนและเย็นนะคะ ธัญพืชเย็นก็จะเป็นที่เรารู้จักกันเป็นมูสลีเป็น Rice Krispie นะคะ ส่วนข้าวโอ๊ตนะคะก็จะถือว่าเป็น hot cereal หรือที่เราเรียกว่า porridge นะคะลำดับต่อไปที่จะทานคือไข่ นะคะ ไข่ต้มสุกปานกลาง Continental Breakfast จะแตกต่างกับ English Breakfast หรือ American Breakfast อย่างเดียวคือ ไม่มี อาหารที่เป็นประเภทเนื้อสัตว์อยู่ในนั้นนะคะ นอกนั้นจะเลือกทานได้เหมือนในบุฟเฟ่ไลน์เหมือนกันหมด โดยปกติทั่วไปแล้วโรงแรม สาม ดาว สี่ ดาว เขาจะให้เราสั่งมาเป็นจานนะคะ สำหรับพวกที่ book จะทาน American Breakfast หรือ English Breakfast เขาก็จะมี อาหารที่เป็นเนื้อสัตว์มาให้นะคะ ทีนี้ไข่ก็มีวิธีการทำหลายแบบนะคะ มีทั้งไข่ดาว ไข่ลวก ไข่ดาวน้ำนะคะ ซึ่งท่านสามารถเลือกได้นะคะ ไข่กวน ไข่ม้วนนะคะ หรือไข่อบ ซึ่งท่านก็สามารถเลือกสิ่งที่ท่านชอบได้ ทีนี้ถ้าท่านทาน American Breakfast หรือ English Breakfast ท่านก็จะได้เลือกนะคะแฮมเบคอนหรือ sausage นะคะ ซึ่งเขาจะทำเสิร์ฟมากับโทมะมะเขือเทศทอดหรือไม่ก็ เห็ดนะคะ เพื่อจะทำให้อาหารของท่านหรือ baked bean ถ้าเป็นอังกฤษก็จะมี baked bean รวมไปด้วยนะคะ ใน Continental ในนั้นจะนิยมที่จะดื่มชีสนะคะ จะทานชีสนะคะ ท่านก็สามารถเลือกชีสอันนั้นได้ นะคะ เลือกทานได้จากสิ่งที่มีนะคะ bread ท่านก็จะมี baguette croissant roll bun bagel นะคะ ส่วน อย่างอื่นท่านก็จะมี bread ที่เป็นมัฟฟิน baguette brioche นะคะโคโซพวกนี้จะทานกับแยมนะคะ แต่อเมริกันจะชอบทานแพนเค้กวัฟเฟิลเครปด้วยนะคะ หรือไม่ก็ French toast นะคะ เครื่องดื่มก็จะมีให้เลือกทั้งชากาแฟแล้วก็โกโก้นะคะ ขนมปังกับแยมนั้นจะเป็นจานสุดท้ายที่จะรับประทานนะคะสำหรับอาหารเช้าแบบตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเวลาเราไปรับประทานอาหารกับชาวยุโรป เราก็ควรจะเรียงลำดับวิธีการกินให้เป็นไปตามที่ ชาวตะวันตกเขารับประทานกันนะคะค่ะ อาหารเช้าสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอ แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะและอาจารย์จะมาแนะนำใหม่เกี่ยวกับการรับประทานอาหารกลางวันแบบเซตเมนูแบบบุฟเฟ่และแบบอาลาคาร์ทขอบคุณค่ะ
สารพันความรู้ อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ กับศิลปศาสตร์ วังนางเลิ้ง